รถใหญ่ใจป้ำรุ่นที่คุ้มค่าทั้งราคาและใช้ได้นานแน่นอนมาให้ลูกค้าค่ะ Classic 99 ค่ะ กระเป๋าที่บอกเลยว่าเขามีฉายาว่า Pocket Day พกง่ายช่องเยอะชีวิตสบายใส่ของได้เป็นซิป3 layer แบบนี้แต่ช่องข้างในนะคะ บอกเลยว่าจัดระเบียบให้การใช้งานกระเป๋าเราเป๊ะแน่นอนไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ช่องด้านหน้านะคะ รุ่นนี้นะคะ เปิดมาปุ๊บนะคะ เราก็จะเจอกับช่องที่สามารถใส่ cosmetic ได้จัดเต็มแบบนี้เลยนะ และเปิดมาช่องที่ 2 ค่ะ รุ่นนี้บอกเลยว่าเขามี layer มาให้นะ layer ที่ 2 นี่คือเป็นอะไรที่แบบของใช้ส่วนตัวคือเต็มที่เลย มีช่องใส่ปากกานะคะนี่นะคะ มีช่องใส่อุปกรณ์อะไร แล้วตรงนี้มีปีกกันตกแปลว่าตรงนี้สามารถใส่ของได้อีกหลายอย่างเลยค่ะ ช่องหลักของเขานะคะ นี่เลย ด้านในก็คือเป็นสัดเป็นส่วนมาก ฝั่งนี้มีซิป safety ที่สามารถที่จะใส่ของนะคะ เป็นพาสปอร์ต เป็นสมุดบัญชีธนาคารนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่างฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีเป็นช่องที่เราสามารถใส่ของอเนกประสงค์เพิ่มเติมได้อีก แล้วก็มีสายคล้องกุญแจด้านตรงกลางตรงนี้ ก็ยังใส่ของได้อีก เรียกว่ากว้างขวางมาก แล้วก็อย่างด้านหลังตรงนี้สามารถใส่โทรศัพท์มือถือ 1 เครื่องสบายๆเลยค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะ ราคาเต็มเขาอยู่ที่ 2,490 บาท ตอนนี้เราเอามาเซลล์เหลือแค่ 1,699 บาทค่ะ โซรา 2 ค่ะ รุ่นนี้เหมาะกับผู้หญิงยุคใหม่ที่เราต้องการดีไซน์สวย แต่ว่าได้กระเป๋าที่เรียบ แต่ดูเราเป็นคนมีพลังนะคะ เพราะว่าใบนี้เนี่ยเป็น perfect function จัดเต็มช่องมาให้ถึง 17 ช่อง 360 องศาภายใน ช่องด้านในเป็นยังไงไปดูพร้อมกันค่ะ มาดูฟังก์ชันกันนะคะ ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยเราจะมีเป็นตัวนี้ที่แถมให้ด้วยเนาะ จะสามารถที่จะใส่บัตรนะคะ เป็นบัตรคอนโด บัตรเครดิตที่เราหยิบใช้บ่อยๆ ตรงนี้ สามารถใส่ได้เลยนะคะ ช่องด้านในค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ โอ้โหบอกเลยว่าเป็น 360 องศาและพรีเมียมมาก ตรงนี้นะคะจะมีเป็นช่องที่เราสามารถที่จะเป็นแบบ safety เนาะ ข้างในเนี่ยเก็บของแบบไม่มีใครเห็นแน่นอนนะคะ ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะมี double layer เนาะเขาจะใส่ของใช้ส่วนตัวได้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะคะ จัดเต็มเป็นโซน cosmetic มาให้เลยนะคะ ที่เราสามารถใส่ลิปสติกได้ด้วย ตรงนี้ใส่กระดาษซับหน้ามันใส่ hand cream เนาะ หรือว่าใครนี่ค่ะมีปากกาสามารถมาเหน็บตรงนี้ได้เลย เรียกว่าช่องเขาครบครันแล้วยังมีพื้นที่เหลือๆใส่ของได้อีก ส่วนด้านหลังนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เขาก็จะมีเป็นช่องที่แบบนี้ค่ะ ใส่บัตรเครดิตไปเลยนะคะ มีให้ 4 ช่อง แนวตั้งใส่ได้ แนวนอนใส่ได้ สามารถใส่โทรศัพท์มือถือด้านหลัง ซึ่งรุ่นนี้นะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ 2,990 บาทค่ะ ตอนนี้เราเอามาเซลล์นะคะ เหลือเพียงแค่ 1,799 บาทค่ะ คลาสสิก 95 ค่ะ รุ่นนี้เป็นกระเป๋าสะพายไหล่ที่ไอบอกเลยว่า เข้าใจทุกการหยิบจับของของเราแบบไร้ความสะดุดแน่นอนนะคะ พร้อมให้คุณมีสุขภาพบ่าไหล่ที่ดีใช่ไหมคะ ที่สำคัญนะ ช่องจัดเก็บ 17 ช่องแบบแน่น ๆ และออกแบบมาใช้ได้จริงทุกช่อง ช่องเป็นยังไงไปดูกันค่ะ รุ่นนี้นะคะไฮไลท์เขาอยู่ที่สายเลยบอกเลยว่าตรงเนี้ยนะคะ ไม่ติดแขนแน่นอนแล้วสายนุ่มบ่าสบายไหล่มากที่สำคัญนะคะ โลโก้ตัวนี้จะมินิมอลมาก เปิดมาปุ๊บนะคะ จะเป็นกระดุม magnet โซน cosmetic ที่เรียบร้อยที่สุดไม่ต้องไปรวมกับของข้างในเลยค่ะ ทีนี้มาดูฟังก์ชันกันนิดนึงเนาะนะคะ ช่องหลักของเขาเนี่ย บอกเลยว่าก็เป็นสัดส่วนเช่นเดียวกันนะคะ ครบครันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Zip Safety ใส่สมุดบัญชีธนาคารใส่พาสปอร์ตนะคะ หรือว่าเราจะมีนี่นะคะ Double Layer เนาะใส่ของจุกจิก 2 ฝั่งของเราได้เลย และอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะคะ ยังมีช่องนะคะ ใส่ยานะคะ คือใส่ของใช้แล้วตรงกลางมีช่องเสียบปากกาให้เราแถมฐานเนี่ยก็กว้างมากๆในรุ่นนี้แล้วมีสายคล้องกุญแจครบครันนะคะ ที่สำคัญช่องด้านหลังนะคะ ความปังของเขานะไอให้ดูสามารถใส่โทรศัพท์มือถือเครื่องใหญ่แบบนี้ได้เลยและด้านข้างก็ยังมีช่องนะจ๊ะ เปิดมาแบบนี้ใส่ของเล็กๆแบบนี้นะคะ ได้เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ 2,690 บาท ตอนนี้เซลล์เหลือแค่ 1,899 บาท ถัดมากับ Floral Harmony 1 ค่ะ รุ่นนี้นะคะบอกเลยว่าปังมากเพราะว่าเขาดีไซน์มาให้เหมือนกับกระเช้าดอกไม้ใบใหญ่เลยค่ะทำให้เรานะคะสามารถที่จะหยิบออกมาใช้งานพกไปได้ทุกวันแล้วก็พกของได้เยอะมากๆนะคะ ที่สำคัญลายปักตัวเนี้ยน่ารักแล้วก็ดูมีมิติมากเขามีช่องจัดเต็มนะ 13 ช่องเลยทีเดียวค่ะ ช่องด้านในจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยค่ะ นี่นะคะ ช่องด้านหน้าของรุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่าจัดเต็มใหญ่มากๆ จริงๆเนี่ยนะคะ ใครมีของใช้ที่ขนาดใหญ่หน่อยตรงนี้ใส่ได้ จะใส่กล่องแว่นนะคะ ตรงนี้ก็ใส่ได้เช่นกันค่ะ มาดูช่องหลักนะคะ บอกเลยว่าใครที่ของเยอะนะ ต้อง love เขาสุดๆเลยค่ะ เพราะรุ่นนี้นะคะ จะใส่โน้ตบุ๊กแบบนี้ MacBook นะ ก็สามารถใส่ได้เพราะขนาดใหญ่จริง ๆ ค่ะ ส่วนฝั่งนี้เลยนะคะ เขาจะทำเป็นช่อง safety ที่เราสามารถใส่ของที่ต้องการความปลอดภัยเนาะ และด้านล่าง double layer นะคะ สามารถที่จะใส่ของอเนกประสงค์ชิ้นใหญ่ของเราเนี่ยได้เลย ตรงนี้นะคะ แอบเห็นเนาะ มีช่องสำหรับใส่ยาดมโดยเฉพาะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้เป็นโซน cosmetic ที่จัดเต็มมาให้หลายช่องมากๆ แล้วฐานเนี่ยกว้างสุดๆ จะใส่อะไรก็บอกเลยใส่ได้ทุกอย่างแน่นอนสำหรับในนี้นะคะ และช่องด้านหลังตรงนี้ค่ะ เขาก็สามารถที่จะใส่โทรศัพท์มือถือแต่จริงๆใหญ่มากเลยนะ จะใส่ 2 เครื่องไอว่าพื้นที่ยังเหลือๆเลยจ้า และด้านข้างเขายังมีตรงนี้นะคะ 2 ฝั่งเลยนะ จะใส่ทิชชู่เปียกหรือของใช้อะไรของเราเพิ่มเติมได้เลย ซึ่งรุ่นนี้นะคะ ราคาเต็มเขาอยู่ที่ 3,190 บาทค่ะ และตอนนี้เราลดนะคะ เหลือแค่ 2,599 บาท คลาสสิก 37 ค่ะ กับเป้สุดใหญ่ในตำนานสำหรับใครที่อยากได้กระเป๋าที่ใส่ได้ทั้งโน้ตบุ๊กแฟ้ม A4 นะคะ หรือว่าจะเป็นของที่แบบว่า iPad อะไรก็ใส่ได้เต็มที่เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาใส่มาให้จัดเต็มถึง 15 ช่องการใช้งานช่องข้างในจัดเต็มขนาดไหนไปดูพร้อมกันค่ะ ช่องด้านหน้านะคะ บอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะใส่ของจุกจิกของเราได้ทั้ง 2 ฝั่งเลย ช่องเขาเยอะมากๆ อย่างตรงนี้นะคะ เปิดมาซิปตัวเนี้ยก็ยังสามารถที่จะใส่ของเล็กๆ น้อยๆของเรา ด้านข้างตรงนี้ก็มีซิปอีก เรียกว่าแค่ด้านหน้าตรงนี้นะ จัดเต็มมาให้แล้ว 4 ช่องไม่พอนะคะ ตรงนี้เนี่ยก่อนจะไปช่องหลักนะเขาจะมีช่องที่เราสามารถใส่ gadget จะใส่ปากกา 3 ด้าม จะใส่อะไรที่เราต้องการความหยิบจับไวๆตรงนี้ได้เลยค่ะ และยังมีช่องตรงนี้นะ เปิดมาปุ๊บคือแบบโอ้โห ใส่โทรศัพท์มือถือเครื่องใหญ่ ใครจะใส่สายชาร์จใส่ power bank เนี่ย ตรงนี้เรียกว่ายังไม่ทันเข้าช่องหลักก็ใส่ของได้จุๆค่ะ ทีนี้มาดูนิดนึงนะคะว่านี่ช่องหลักนะ อลังการมากเขาทำฝั่งนี้นะ เป็นช่องสำหรับใส่โน้ตบุ๊กหรือ iPad ของเราโดยทำนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่กันกระแทกมาให้ แล้วก็คอยล็อกแบบเนี้ยน้องก็จะปลอดภัยแล้วตัวเนี้ยฟองน้ำบุหนานุ่มด้วยมาฝั่งนี้ค่ะ มาเปิดมาปุ๊บนะคะ เราจะเจอกับ Zip Safety เลยนะคะ ที่ด้านในตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะใส่ของได้เยอะมากนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราก็จะมีพวกพาสปอร์ตได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะฝั่งนี้ลงมาปุ๊บเราจะเจอกับช่องอเนกประสงค์ใส่ยาใส่ของใช้ประจำตัวนะคะ แล้วมีช่องสำหรับยาดมให้โดยเฉพาะแถมมีสายคล้องกุญแจด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะในรุ่นนี้เนี่ยเขายังมีช่องด้านหลังด้วยนะคะ ให้ดูนิดนึงเนาะว่าสามารถที่จะใส่ของอะไรของเรานะคะ เป็นแบบตลับแป้งไปเติมระหว่างวัน แล้วสายจะเป็นแบบเย็บติดที่บุฟองน้ำหนานุ่ม ช่วยกระจายน้ำหนักบ่าไหล่เราได้ดี และด้านข้างทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เขาจะมีเป็นช่องสำหรับใส่กล่องแว่นนะคะ ร่มพกหรือขวดน้ำขนาดไม่ใหญ่เกินไปเนี่ยใส่ได้ด้วย รุ่นนี้นะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ 3,190 บาท ตอนนี้เราเอามาเซลล์นะคะ เหลือแค่ 2,399 บาทค่ะ